ดีถือว่าเยี่ยมมากเลยลูกอัณฑะ
กับมื้อนี้
ปกติควายไทยเรามีเท้าสนามนะครับลูกอัณฑะ
ทางช่องชนัฐปภาฟาร์ม ก็ขอแสดงความยินดีกับ
ตัวใหญ่ๆมากๆแต่ว่าอัณฑะนี่จะ
ถ้วยรางวัลนะครับพี่น้อง
บิดงอ เคยเห็นใช่ไหมควายบางตัวมีลูกอัณฑะชี้หน้า
ก่อนอื่นไปหูจักกับเราสักก่อนสวัสดีครับพี่
ครับผม
เขามาจากจังหวัดใดครับ
มาจากศรีสะเกษครับผม
ภาษาอังกฤษเขาเรียก
ศรีสะเกษ
spermatic cord
บ้านเป็นเป็นฟาร์มบ่
เยื่อที่รั้งลูกอัณฑะ
ก็เป็นคอกกำลังเริ่มพัฒนาครับผม
เริ่มไว้หลายตัวบ่ครับพี่
มันจะลากขึ้น
ตอนนี้ก็บ่หลายครับก็แบ่งออกไปเพื่อพี่น้องมากก็แบ่งครับผม
จะงอน เวลากรรมการมามองข้างหลังเนี่ย
มื้อนี้ดีใจบ่กับถ้วยรางวัลเฮา
ครับครับดีใจที่ขามมาหลายหลายจังหวัดเลย
ได้รางวัล
ครับรองชนะเลิศอันดับสองคือได้อันดับสามครับผม
เหม่งดีนะครับใช้ได้เลยนะครับ
ดีใจนำเด้อพี่น้อง
โอเคครับขอบคุณครับ
กับ ฟาร์มเรา ซื้อฟาร์มเฮาซื้อฟาร์มหยังฮะ
ตัวต่อไปครับตัวต่อไป
ธนวินควายงามครับผม
วินควายงาม
ตัวต่อไปเพชรภูผาค่ะ
ตำบลใดครับ
ตำบลวังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ
เพชรภูผาใช่ไหมครับ
ถ้าพี่น้องสิไป
ภูผานี่จาก
เยี่ยมชมกะ
ลมเก่านะควายจากท้องถิ่นควายตัวนี้
โทรศัพท์ ทิมทิมเบอร์โทรศัพท์ไว้แน่พี่
ชอบมาก
ครับผมศูนย์หกห้า
จริงเหมือนกันโค้งเขาสวยมาก
สองเจ็ดสอง
ครับ
โค้งเขานี่
แปดห้าหกเก้าครับ
ลักษณะ
ครับ
ถือว่าเป็นควายที่น่า
แม่พันธุ์ตัวนี้ชื่อว่าแม่หยังครับ
ซื้อน้องหงส์ครับผม
น้องหงเป็นเป็นเป็นสายใดครับพี่
ครับผม สายแม่เป็นสายกล้วยน้องบัวครับผม
ครับ
พ่อเป็นเก้าเจริญครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุตอนนี้สองปีหนึ่งเดือนครับ
สองปีหนึ่งเดือนความสูงอยู่ที่
ความสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกครับสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดครับ
ร้อยร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดเนาะ
ครับผม
ลำบากลำบนมาก
นี่คือถ้วยรางวัลการันตีเด้อพี่น้องมื้อนี้อยู่อำเภอวิเชียรบุรี
นะครับหมายถึงว่า ถ้าเปรียบเทียบกับ ของตัวนั้นนะครับกระดูก ยังเก็บไม่ดีเพราะว่าความ
ถ้าผู้ใดสนใจหรือว่า อยากได้ไป
ภาพของโครงสร้าง
อยู่คอกก็
ดีมาก
โทรศัพท์มาสอบถามราคากับเราได้
ธรรมะกระแบงครับผม
ถ้ามักเราก็แบ่งให้
ขอบคุณครับเพชรภูผาครับ
ห่างเราบ่มีหม่องตีเด้อพี่น้อง
เยี่ยมครับนี่ผสมจริงใช่ไหม อ่าผสมจริง สาวๆตัวไหนอยากผสมเขาต้องมาหาเขาที่บ้านนะครับ
ลำตัวยาว
ค่ะ ตัวต่อไปค่ะหยกเพชรค่ะ
หยกเพชรเนี่ยก็ถ้าดูจากภาพรวมนี่เป็นควายที่สูง
สนามต่อต่อไปเนี่ยพ้อกันอยู่ไสพี่
ที่อุบลครับผม
พ้อกันอยู่อุบลเนาะ
ครับเครื่องในแล้วก็
เขาดี
จากอุบลก็เป็นสนามของป้างกูศรีสะเกษครับชิงถ้วยพระราชทาน
ครับ
ของกระดูก
ครับผมต่อกันเลยครับผม
พี่น้องสิไปเบิ่งตัวจริงได้อยู่
ความ
งานประกวดกะ
ปล่อยทุ่งมากจนเกินไป เคยเดินตามตัวเมียไหม คุมฝูงเนี่ยว่าแล้วเนี่ยควายลักษณะนี้จะถือว่าเป็น
ถ้าสิไปเยี่ยมฟาร์มเนี่ยก็โทรศัพท์ไปหาเราก่อนเด้อพี่น้อง
ถ้าลักษณะอย่างนี้ก็คือ
ครับผม
ทางช่องเฮากะ
บางทีเดินตามตัวเมียถ้าตัวเมียเป็นสัตว์อยู่ในฝูงเนี่ย
มื้อนี้ก็สิขอโอกาส เดินทางกลับ
ไม่ได้กินยาก
พร้อมกับถ้วยรางวัลของเรานั่นล่ะ
ครับผม
หวงก้างนะครับตัวเองผสมไม่ได้ก็จะไม่ให้ตัวอื่นผสม
พ้อกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ก็